ดูอีกชุดหนึ่งนะครับนะ ดูข้อ1นะครับชุดนี้นะครับนะ ครูมองเป็นว่าตัวนี้นะครับมองเป็นตัวนี้เป็นเขตแดนแบ่งครึ่งเลยนะครับนะครับแล้วก็มองว่า8ตรงข้ามกับ24เกิดจากคูณ3ได้24 13ตรงข้ามกับ39 13ก็คูณ3ได้39นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เราไม่ทราบตัวนี้นะครับนะไม่รู้คืออะไรแหละแต่ถ้าคูณ3แล้วได้18นะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็คือ6เนี่ยตามนี้นะครับถ้าคูณ3แล้วจะได้เท่ากับ18ที่อยู่ตรงข้ามมันนะครับ ต่อไปข้อ2ที่เป็นรูปดาวตรงนี้นะครับนะก็ ไล่ความคิดแล้วก็ลองมองนะครับนะ ของครูพบว่าตัวนี้นะครับนะ เริ่มจาก8ตัวนี้ถ้าบวกเพิ่มไปอีก6มันจะได้เป็น14จาก14ถ้าบวกเพิ่ม8บวก8เป็น22พอ22ถ้าบวก10เห็นไหมได้32เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นลำดับที่ชัดเจนแล้วว่าบวก6บวก8บวก10เพราะฉะนั้นตัวต่อมาตัวนี้ต้องบวก12เพราะฉะนั้น32บวก12นะครับมันก็คือ44และสุดท้าย พวกรถตรงนี้ก็ลองดูนะครับนะ ครูมองว่าตัวนี้ล้อมันบวกกันแล้วก็เนี่ย1บวก3บวก5บวก7ก็บวกกันแล้วได้เท่ากับ16นะครับเพราะฉะนั้นคาดการณ์ว่าถ้าทั้ง4ล้อบวกกัน2บวก4บวก6บวก8นะครับนะ ก็เท่ากับ20นะครับก็มาตรงกับคำตอบนะครับนะก็ขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับ